นิยายเรื่อง โปรดปรารถนา ตอนที่ 14 บีบคั้นหัวใจ การดาเบิกตากว้างกับภาพตรงหน้า เลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกมา คนเจ็บค่อยๆทรุดลงกองกับพื้น ส่วนเธอได้แต่ถอยหลังออกห่างกับภาพตรงหน้า ไม่จริง เรื่องมันต้องไม่เป็นแบบนี้ การดาร้องราวคนเสียสติ เจด พิมพ์ไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เธอร้องบอกก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้องน้ำไป เธอไม่ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เธอไม่ได้ต้องการทำร้ายเขา แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรไปหมด เมื่อเขาเอาตัวเข้ามาบังคลิษฐาเอาไว้ คุณเจด เลือด โปรด ฉัน โปรดจะไปตามหมอค่ะ คุณอย่าเป็นอะไรนะคะ คริษฐาบอกก่อนจะรีบออกไปตามหมอด้วยใจที่ทรมาน เจ้าหล่อนร้องไห้ไปตลอดทาง และตะโกนขอความช่วยเหลือจากคุณหมอและพยาบาลอย่างคนขวัญเสีย ด้านเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นรีบวิ่งมาหาด้วยความตื่นตระหนก และรีบเข้าไปช่วยคนเจ็บตามคำบอกเล่าของหญิงสาว ก่อนคนเจ็บจะหมดสติลง พร้อมกับถูกหามส่งเข้าห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน คลิษฐานั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินด้วยหัวใจที่ร้อนรน น้ำตาก็ไหลอาบแก้มไม่หยุด แม้มือเล็กจะปาดออก แต่มันก็ไหลออกมาใหม่ ขณะนี้ผ่านมาร่วม 40 นาทีแล้ว แต่เจตลินยังไม่ได้ออกมาจากห้องฉุกเฉิน คลิษฐานั่งไม่เป็นสุข สองมือกำแน่นด้วยความกลัว ก่อนจะเห็นหมอออกมาพร้อมกับร่างคนเจ็บถูกเข็นออกจากห้องฉุกเฉิน จึงรีบเข้าไปสอบถามอาการ เขาปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ โชคดีที่แผลถูกแทงไม่โดนอวัยวะสำคัญ ขอบคุณค่ะคุณหมอ คลิษฐากล่าวขอบคุณก่อนจะรีบตามคนเจ็บไปยังห้องพักฟื้น เธอเดินเข้าไปนั่งตรงเก้าอี้ข้างเตียงคนเจ็บ สายตามองไปยังร่างที่ไร้สติของเขาด้วยหลากหลายคำถาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดเร็วมากจนเธอตั้งตัวไม่ทัน แต่วินาทีที่เห็นเลือดไหลออกมาจากบริเวณเอวของเขา เธอนั้นช็อกแทบเสียสติ มือเล็กเคลื่อนไปกอบกุมมือใหญ่เอาไว้แน่นอย่างห่วงใย แล้วแนบแก้มลงไปประกบกับฝ่ามือของเขา เฝ้าคอยเวลาที่เขาจะลืมตาตื่นขึ้นมา เธออยากให้ภาพแรกที่เขาเห็นคือเธอ แต่ก็ไม่อาจห้ามให้คิดมากได้เธอเป็นห่วงเขามากจนหน่วงไปทั่วทั้งใจ ม่านน้ำตาลื่นขึ้นมาบดบังจนภาพตรงหน้ามันดูเลือนลางไปหมดก่อนจะปาดมันทิ้งไปแล้วมองที่แผลของเขา เธอเฝ้ามองเขานานเท่าไหร่ไม่รู้แต่มารู้ตัวอีกทีก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมาสัมผัสที่ไหล่ หนูโปรด น้ำเสียงอบอุ่นที่ได้ยินทำให้คลิษฐารีบปาดน้ำตาทิ้งไป ก่อนหันกลับไปยังต้นเสียง คุณย่า คนตรงหน้ามองด้วยสายตาอบอุ่น อาการตาเจตเป็นไงบ้าง มณีจันทร์มองคนเจ็บอย่างห่วงใย เพียงรู้ว่าหลานชายถูกแทงตนก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันที ยิ่งได้รู้ว่าเป็นฝีมือของใครก็ยิ่งไม่พอใจ แม่นั่นร้ายกาจถึงขั้นกล้าทำร้ายคนอื่นได้ถึงเพียงนี้เลยหรือ ปลอดภัยแล้วค่ะหมอให้นอนดูอาการอีกสักระยะค่ะ นางฆาตกรอยู่ไหนฉันจะเอาตำรวจมาจับมันคลิษฐาส่ายหัวไปมาเพราะตนไม่รู้จริงๆว่าการดาอยู่ที่ไหน ในวินาทีนั้นคนที่ตนสนใจคือเจตรินคนเดียวเท่านั้น แม้มณีจันทร์จะไม่ได้คำตอบจากคนตรงหน้าก็ตามแต่เรื่องนี้หล่อนจะไม่ยอมให้จบง่ายๆแน่ยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบ หนูโปรดย่าว่ากลับไปพักที่บ้านก่อนเถอะจ้ะเดี๋ยวทางนี้ย่าเฝ้าต่อเอง ไม่เป็นไรค่ะคุณย่ากลับไปพักผ่อนเถอะค่ะโปรดเฝ้าได้ แต่ โปรดอยากเฝ้าเขาค่ะ งั้นเดี๋ยวย่าให้เด็กเอาข้าวของมาให้ ค่ะ ช่วงสายของวันใหม่ เจตรินค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นแล้วพยายามจะลุกขึ้นจากเตียงแต่ก็ต้องเบ้หน้าแล้วมองไปรอบห้องอย่างค้นหาคนที่เขาปกป้องเพราะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีแต่กลับไม่พบ มองหาเมียอยู่หรือไง เมื่อเห็นว่าหลานตัวดีเงียบก็เหมือนเจ้าตัวจะยอมรับไกลๆและคลิษฐาคงเข้าไปมีอิทธิพลต่อหัวใจดวงนั้นไม่มากก็น้อย เธอปลอดภัยไหมครับเธออยู่ไหน แล้วลูกผมล่ะครับ ยอมรับแล้วหรือไงว่ายายโปรดเป็นเมีย ผม เขาได้แต่อึกอักเพราะอยู่ดีๆลิ้นมันก็แข็งขึ้นมา ยายโปรดเฝ้าแกมาทั้งคืนก็เลยให้กลับไปพักฉันเลยมาเฝ้าแทนแล้วทั้งลูกทั้งเมียแกก็สบายดี ครับ ได้ยินแบบนั้นก็เบาใจไปเปราะหนึ่งแต่ก็ยังมีความหนักใจในเรื่องของการดาอยู่ดีเพราะฉะนั้นปัญหานี้เขาต้องจบมันให้เด็ดขาด เท่ากับตอนนี้เขาเอาชีวิตลูกเมียเข้ามาเสี่ยงด้วยและรู้แล้วว่าตอนนี้การดาสามารถร้ายได้มากแค่ไหน ด้านมืดของเจ้าหล่อนค่อยๆเผยออกมาจนตอนนี้ใจเขากลัวไปหมด ทีนี้แกยังจะรักแม่นั่นอยู่หรือเปล่าขนาดเด็กตาดำๆยังคิดทำร้ายได้ แววตาของคนพูดเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้างทันทีที่พูดถึงคนก่อเหตุ ฉันไม่มีวันรับแม่น่านมาเป็นหลานสะใภ้ได้หรอก ไม่ว่าจะอีกกี่ปีก็ตาม คนเดียวที่ฉันต้องการคือยายโปรด มณีจันทร์บอกเสียงดังกร้าวกระด้าง แววตามีแต่ความขุ่นเคือง นิสัยของการดากับคริษฐาต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งร้าย คนหนึ่งดี คุณย่าถึงได้วางยาผมกับโปรด แต่ประโยคถัดมาที่หลานชายพูด ก็ทำให้มณีจันทร์เบิกตากว้าง หัวใจเต้นเร็วและมองหลานชายอย่างตกตะลึง แกรู้หรือตาเจต รอยยิ้มนั้นทำให้มณีจันทร์ใจสั่น เพราะตนได้ลบหลักฐานในวันนั้นไปหมดแล้ว เพื่อไม่ให้สืบมาถึงตนได้ เหตุใดหลานชายถึงรู้เรื่องนี้ แต่มันก็ไม่มีความหมายที่จะแก้ตัวอีกแล้ว ในเมื่อรู้หล่อนก็ยอมรับความผิด ที่ฉันทำก็เพราะหวังดีกับแก และฉันก็รู้ว่ายายโปรดแอบรักแก แต่ยังไงคุณย่าก็ทำไม่ถูกที่ลากเธอเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วย ฉันรู้ว่าทำผิด ฉันขอโทษ คนที่คุณย่าสมควรไปขอโทษมากที่สุดไม่ใช่ผม แต่เป็นโปรดครับ มณีจันทร์พยักหน้ารับ เพราะหล่อนรู้ดีว่าเรื่องนี้ตนผิดแค่ไหน ส่วนเจตรินก็รู้ตัวว่าต้องขอโทษเธอเช่นกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นด้วยคำไหน และไม่รู้เลยว่าเจ้าหล่อนยังยินดีจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับเขาหรือไม่ เช้าวันใหม่ คลิษฐารีบตื่นแต่เช้าเพื่อมาเฝ้าคนเจ็บ เวลาแบบนี้เธอไม่อยากทิ้งให้เขาต้องอยู่คนเดียว เพราะรู้ดีว่ามันอ้างว้างแค่ไหน เธอไม่อยากให้เขาต้องคิดมาก อีกอย่างที่เขาต้องเจ็บตัว เธอก็เป็นสาเหตุหนึ่งในนั้น จะไปไหนคะ คุณยังเจ็บอยู่นะคะ ทันทีที่ชายหนุ่มเห็นว่าใครเดินเข้ามาก็รีบลุกจากเตียง ก่อนจะต้องเบ้หน้าเพราะเจ็บแป๊บ เมื่อก้มลงมองที่แผลก็เห็นว่ามีเลือดซึมออกมา หญิงสาวรีบสาวเท้าเข้ามาด้วยความเป็นห่วง และร้องห้ามเขา เจ็บมากไหมคะ ให้โปรดไปเรียกพยาบาลให้ไหมคะ เธอยื่นมือไปแตะผ้าปิดแผลแผ่วเบา ด้วยกลัวว่าเขาจะเจ็บ น้ำตาเม็ดร้อนผุดออกมายามนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันยังไม่ตาย ทำไมต้องร้องไห้ขนาดนั้น เขาใช้ปลายนิ้วโป้งปาดเช็ดน้ำตาออกจากแก้มเนียน ก็โปรดเป็นห่วง เธอหยุดเสียงเพียงเท่านั้น แล้วเม้มปากแน่นเมื่อจำได้ดีว่าเธอไม่มีสิทธิ์พูดออกมา แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว หยุดร้องได้แล้ว เขาค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วล้างร่างเล็กเข้ามากอด รูปผมดำสลวยของเจ้าหล่อนเพื่อปลอบให้หยุดร้อง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำตาของหล่อนต้องมีอิทธิพลต่อหัวใจ เขาไม่อยากเห็นมันบนใบหน้าของเจ้าหล่อน ทำไมคุณเจตถึงช่วยโปรด น้ำเสียงสะอื้นเปล่งถามอู้อี้ชิดอก ไม่ให้ช่วยได้ไงเมียกับลูกทั้งคน เพียงคำตอบที่ได้ยินก็เหมือนกับมีกระแสบางอย่างมากระตุกหัวใจของคริฐาจนมันเต้นไม่ตรงจังหวะ ก่อนจะผละตัวออกห่างเพื่อมองสบตาคู่นั้นยิ่งทำให้ใจเต้นแรงเมื่อมันดูจริงจังอบอุ่นและน้ำเสียงที่เธอได้ยินก็หนักแน่นจริงจัง ตลอดหลายวันมานี้คลิฐาอุ้มท้องมาเฝ้าดูแลเขาไม่ห่างกายยิ่งทำให้รู้สึกผิดอัดแน่นอยู่ในอก ความเกลียดตัวเองทุกครั้งที่เฝ้าทำร้ายเธอตลอดมาและวันนี้ก็เป็นวันที่เขาต้องตัดไหมก่อนจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ คุณเจต หลังจากนั่งรถมาได้สักพักคลิฐาก็เอ่ยขึ้นแทรกความเงียบที่มีอยู่ มีอะไร เมื่อเห็นว่าเธอเรียกชื่อเขาแต่กลับเงียบไม่ได้ถามอะไรเพิ่มจึงหันไปมอง เรื่องคุณพิมพ์คุณจะเอายังไงคะ เธอร้องถามน้ำเสียงสั่นเพราะรู้ดีว่าที่อีกฝ่ายลงมือทำแบบนี้เพราะรักคนตรงหน้ามาก ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาก็ใช้เวลาขบคิดเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเขาไม่อาจให้อภัยกับสิ่งที่การดาทำได้เพราะหล่อนโกหกมาตั้งแต่ต้น รักที่เกิดจากการโกหกมันดูน่ากลัวจนเขารู้สึกขยาดและไม่อยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเขาปล่อยให้เจ้าหล่อนลอยนวลก็อาจจะวกมาทำร้ายคาริถาอีกซึ่งเขาไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เธอไม่โกรธเขาบ้างหรือไงคาริถาเขาคิดจะทำร้ายเธอและลูกของเรานะ น้ำเสียงเรียบนิ่งถามกลับ คำว่าลูกของเราทำให้คาริถาเบิกตากว้างเพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาใช้สรรพนามนี้ทำให้หัวใจหล่อนเต้นโคมคามด้วยความตื่นเต้น ถ้าไม่มีโปรด เรื่องมันก็คงไม่เลวร้ายแบบนี้ อย่าโทษตัวเองถ้าจะมีใครสักคนที่ผิดก็ให้คนนั้นเป็นฉันถ้าฉันไม่ดึงพิมพ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเกมบ้าๆนี้ก็คงไม่ต้องมีใครมาเจ็บ คุณเจตจะให้อภัยเธอใช่ไหมคะ โปรดไม่อยากทำให้คุณท่านต้องเสียใจ เพราะทั้งสองคนมีพระคุณกับโปรด เรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันเพียงคนเดียวเพราะคุณย่าคงไม่ยอม เจตรินบอกน้ำเสียงเข้ม ฉันอาจจะให้อภัยได้แต่พิมพ์ก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายเธอต้องได้รับผลที่ตัวเองก่อ คลิษฐาพยักหน้ารับรู้แม้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่มีใครตายแต่คงทำร้ายความรู้สึกของทุกฝ่ายจนมองหน้ากันไม่ติด นอกจากเรื่องนี้ที่เธอยังคิดไม่ตก ยังมีอีกเรื่องที่ยังคาใจ คือการที่เขาเปลี่ยนไปในช่วงนี้จนทำให้เธอหวั่นไหวและแอบเผลอคิดเข้าข้างตัวเอง แต่ก็กลัวว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวและต้องตื่นขึ้นมาเจอกับฝันร้าย เมื่อรถเคลื่อนมาจอดในตัวบ้านคลิษฐาก็ประคองร่างของเจตรินเข้าบ้านแต่พอก้าวเข้ามาในตัวบ้านเท่านั้นร่างละหงก็ต้องหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อมือที่ประคองร่างสูงเริ่มสั่นละลิก เพราะคนที่ทำร้ายกันมาอยู่ตรงหน้าและความกลัวทำให้หล่อนขยับเท้าไปอยู่ด้านหลังของเจตริน ขึ้นไปข้างบนซะโปรด เขาหันมาสั่งร่างเล็กเพื่อกันเธอออกห่างจากเรื่องนี้เพราะเขาไม่สามารถไว้ใจการดาได้อีกแล้วคลิษฐาทำตามทันทีเพราะแววตาที่การดามองมามันยังคงน่ากลัวไม่ต่างจากวันนั้น เจตรินมองตามร่างเล็กจนเจ้าหล่อนหายไป ก่อนจะหันไปยังผู้มาเยือน ป้าขอโทษค่ะคุณเจตป้าพยายามห้ามเธอแล้วแต่ห้ามไม่ได้ค่ะ แม่บ้านประจำบ้านกล่าวขอโทษเพราะมณีจันทร์ออกคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงตรงหน้าเข้ามาในบ้าน ไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยวผมคุยเอง เจตพิมพ์ขอโทษพิมพ์ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ หญิงสาวโผล่เข้ากอดร่างสูงเอาไว้แน่นใบหน้านองน้ำตาหล่อนกลัวว่าเขาจะโกรธและพลอยเกลียดเธอ แต่คุณตั้งใจทำร้ายลูกของผม เจตรินบอกพร้อมกับดันการดาให้ออกห่างจากตัวเขารู้ดีว่าเขาก็ผิดที่ดึงเจ้าหล่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและทำให้เรื่องราวมันเลวร้ายได้มากขนาดนี้เขายอมรับผิดเรื่องนั้น แต่เรื่องที่เจ้าหล่อนทำมันเกินกว่าที่เขาจะให้อภัยได้ พอเจ้าหล่อนคิดจะพากลมหายใจของลูกเขาไป คุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆคุณไม่รักพิมพ์แล้วหรือคะ ผม แล้วคุณมาให้ความหวังพิมพ์ทำไม ทำไมต้องมาทำเหมือนว่ายังรักพิมพ์ทำไมกันคะเจต หญิงสาวกระหน่ำทุบกำปั้นลงบนอกไม่ยั้งน้ำตาพรั่งพรูออกมาอย่างคนแพ้ ผมขอโทษที่ดึงคุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ผมไม่สามารถรับได้กับเรื่องที่คุณทำคุณเลยแจ้งความจับพิมพ์สินะ พอเมื่อ2 วันก่อนมีหมายเรียกจากตำรวจมาที่บ้านเธอในข้อหาพยายามฆ่าวินาทีที่เห็นเธอโกรธมากวันนี้จึงคิดจะมาปรับความเข้าใจ แต่ดูท่าเขาจะไม่ได้มีเยื่อใยต่อเธอแม้แต่น้อย เจตรินตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเพราะไม่ใช่ตนที่แจ้งความแต่คิดว่าไม่พ้นคุณย่าของเขาที่เป็นคนดำเนินการ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเงียบและสายตาที่ดูเปลี่ยนไป นี่หล่อนคงสูญเสียเขาไปแล้วจริงๆสินะ เจตคุณใจร้ายกับพิมพ์เหลือเกิน คุณกลับไปเถอะพิมพ์ คิดว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้หรือเจตยังไงพิมพ์ก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปกับมัน อย่าให้ผมเรียกตำรวจเลยพิมพ์ กรี๊ด เจ้าหล่อนกรีดร้องออกมาด้วยความชิงชังในหัวใจ ตอนนี้หล่อนคงเป็นได้แค่ตัวประกอบที่ไร้ค่าในสายตาของเขา ซึ่งเธอไม่มีวันยอมแน่นอน ก่อนจะวิ่งออกไปทั้งน้ำตา เพราะกลัวว่าเจตรินจะทำอย่างที่พูดนั้นจริง ส่วนเจตรินเดินขึ้นห้องไปทันทีเพื่อดูภรรยา เพราะอาการของเจ้าหล่อนก่อนขึ้นไปมันทำให้เขาไม่สบายใจ แววตาที่เธอหันมามองเขามันดูเศร้าและหวาดกลัวจนเขาแอบหวั่นใจ และมีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจใหม่ นั่นคือเรื่องคดีความ ตอนนี้คงต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะดูแล้วการดาคงไม่มีทางคิดได้ หลังจากขึ้นมาบนห้อง คลิษฐาก็มาทิ้งตัวบนโซฟา และตัดสินใจบางสิ่ง เพราะเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเธอ บางทีการที่เธอหายไป อาจทำให้ทุกคนมีความสุขมากกว่านี้ และไม่ต้องเจอกับเรื่องเจ็บปวดหัวใจ ซึ่งอาจทำให้เขามีความสุขที่ได้อยู่กับคนที่คู่ควร สาวเจ้าจึงลุกขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เมื่อเจตรินเข้ามาและเห็นการกระทำนั้น ก็พอจะเดาออกว่าเจ้าหล่อนคิดอะไร คนดีอย่างคาริฐาคงคิดจะถอยห่างเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแน่ แต่เขาคงไม่ยอมปล่อยให้หล่อนทำอย่างนั้น มือหนาจึงคว้ากระเป๋าใบนั้นแล้วดึงมาไว้ที่ตัว ฉันไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น เขาบอกพร้อมทำบางสิ่งนั่นคือดึงคลิฐาเข้ามากอดไว้ เพราะต่อไปนี้มันถึงเวลาที่เขาต้องชดใช้ให้เสียที คุณเจตปล่อยโปรดเถอะค่ะ มันคือทางออกที่ดีที่สุด โปรดสมควรไปได้แล้ว คุณจะได้อยู่กับคนที่คุณรัก หล่อนบอกน้ำเสียงแผ่วเบา เพราะการไปจากเขาก็ทำให้หล่อนเจ็บปวดเหมือนกัน ฉันขอโทษที่เคยทำไม่ดี เคยทำร้ายๆกับเธอ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เขาพูดน้ำเสียงหนักแน่น พร้อมกระชับอ้อมแขน ถ้าคุณกังวลใจเรื่องลูก ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงเขาก็คือลูกของคุณ โปรดจะบอกลูกแน่นอนว่าคุณคือพ่อ ฉันไม่ได้ต้องการแค่ลูก ฉันต้องการแม่ของลูกด้วย แต่คุณไม่ได้รักโปรด คุณเกลียดโปรด หล่อนพูดพร้อมกับเสียงสะอื้นเล็กน้อย พยายามแล้วที่จะกั้นน้ำตา แต่ก็ไหลอยู่ดี เจตรินพละตัวออกห่าง ก่อนเช็ดน้ำตาให้ แล้วก้มลงมาจูบบนหน้าผากกลมมนของคลิฐา พร้อมกับเอ่ยน้ำเสียงผ้า แต่แสนจะหนักแน่น ฉันขอโทษ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าใครคือคนผิดของเรื่องนี้ และขอโทษที่ไม่เชื่อว่าเธอบริสุทธิ์ ใครกันคะ คิ้วเคลื่อนเข้ามาชนกันกับคำพูดของชายหนุ่มทันที คนที่ผิดที่เขาว่าหมายถึงอะไร ทำไมทำให้เขาเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ คุณย่า สิ่งที่ได้ยินสร้างความตกใจไม่น้อย เพราะไม่คิดว่าเรื่องนี้ท่านจะเข้ามาเกี่ยวข้อง และไม่มีเหตุผลที่ท่านจะทำแบบนั้น แม้จะไม่อยากเชื่อ แต่ใบหน้าและน้ำเสียงจริงจังของคนตรงหน้า ก็ทำให้เชื่อว่าเขาไม่ได้โกหกเช่นกัน แต่เพราะสิ่งนี้หรือที่ทำให้เขามีท่าทีที่เปลี่ยนไป แน่ใจแล้วหรือคะ แน่ใจ ฉันเจอหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดที่ยืนยันได้ว่าคุณย่าเป็นคนวางยาเราสองคน และฉันก็ยังเจอยาปลุกเซ็ก ที่ห้องนอนของท่าน เพราะอย่างนี้คุณถึงรู้สึกผิด ถึงรั้งโปรดไว้ แต่ไม่จำเป็นเลยค่ะ โปรดพร้อมจะไป เพราะโปรดอยากให้คุณมีความสุข น้ำเสียงเจือสะอื้นของเจ้าหล่อนบาดลึกเข้ามาถึงขั้วหัวใจ เขารู้สึกผิดกับเรื่องนี้จริง แต่ก็มีความรู้สึกบางอย่างแทรกเข้ามาด้วยเช่นกัน มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันแค่ต้องการเริ่มต้นใหม่กับเธอ ให้อภัยฉันได้ไหม กลับมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกันอีกครั้ง คุณรักโปรดได้เหรอคะ เพราะครอบครัวต้องเริ่มต้นด้วยคำว่ารัก ฉันจะพยายามเพื่อเธอและลูก เขาตอบน้ำเสียงหนักแน่น เพราะฉันรู้แล้วว่ารักที่มีแต่ความแค้นมันทำให้ชีวิตไม่มีความสุข เธอล่ะ จะพยายามอยู่เพื่อฉันได้หรือเปล่า โปรดกลัวว่าสุดท้ายแล้วคุณจะทิ้งโปรด และเรื่องนี้มันจะเป็นแค่ความฝัน ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าไม่ใช่ความฝัน และฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอ เจตรินโน้มใบหน้าหวานเข้ามาใกล้ ก่อนจะบดจูบลงบนกลีบปากอ่อนนุ่มอย่างอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น
กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องครองขวัญนิยายเสียงด้วยนะคะ